ถึงเวลาแล้ว หลงเว่ยหยาง เขาคือผู้ปกป้องหลงฉาง และเขายังเป็นหลานชายของหลงหมิงอีกด้วย เขาคือผู้เข้าแข่งขันที่มาแรงที่สุดในการคัดเลือกของรอบนี้ ว้าย หล่อมากเลย คุณหลง ฉันรักคุณ เอาเลย คุณหลง พวกเรามาที่นี่ก็เพื่อที่จะเชียร์คุณนะ สู้ๆนะ เจ้าหมอนี่ แค่มันก้าวเท้าเข้ามาในสนาม ทุกคนก็ต่างตะโกนเชียร์มัน มันนี่เป็นที่นิยมจริงๆเลย ทั้งแข็งแกร่งและหน้าตาดี บ้าเอ้ย ฉันละอิจฉามันจริงๆ ไม่ ฉันจะไม่รู้สึกกลัวมัน เพราะออร่าของมันหรอกนะ กรรมการ ผมมีคำถาม ผู้เข้าแข่งขัน หลงเว่ยหยาง เขาได้ทำการโจมตีผู้คนที่บริสุทธิ์ และเขาคนนี้ก็ยังเป็นถึงผู้อาวุโสสูงสุดของ Energy Group อีกด้วย หลงเว่ยหยาง เขามีพฤติกรรมที่แหกกฎในการปกป้องผู้คน เพราะงั้น หลงเว่ยหยาง เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะโจมตีผู้ชม เฮ้ นี่แก แกพูดบ้าอะไรนะ นี่แกต้องการที่จะเอาชนะหลงเว่ยหยางด้วยการทำอย่างนี้เนี่ยนะ น่าขายหน้าสิ้นดี ไอ้เจ้าหยุนชางกรุ๊ปนั่น มันสมควรโดนแล้ว น่าสนใจจริงๆ เงินทุนกว่าครึ่งที่ใช้ในการสนับสนุนพวกกายมาจากหยุนชางกรุ๊ป เพราะงั้นท่านลอร์ดเดคิล่าคงไม่ปล่อยเรื่องนี้ไปแน่ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็พวกเขาจะมีปัญหากับหลงชางกรุ๊ป เจ้าหลงเว่ยหยาง รอบนี้แหละ ฉันจะชนะแกแน่ ฉันก็ไม่เห็นว่าหลงเว่ยหยางจะทำอะไรที่ไม่ดีเลย วู่เหยว นี่เธอ เห็นงั้นเหรอ ฉันก็ไม่เห็นเหมือนกัน ถ้างั้นก็พามันไปหาหมอซะ แล้วก็เริ่มการแข่งขันได้แล้ว ฮะ แดคูล่า นี่เขาบ้าไปแล้วงั้นเหรอ นี่ เขาดื่มเหล้ามากไปงั้นเหรอ ทำให้สมองของเขามีปัญหา เขายอมแม้กระทั่งมีปัญหากับผู้ลงทุนคนสำคัญ ถ้างั้นกรรมการไม่ว่าอะไรแล้วก็ มาเริ่มกันเลย ถ้านายจะใช้อาวุธแล้วก็ งั้นฉันก็จะใช้อาวุธของฉันเหมือนกัน มันจะได้ยุติธรรมไง เอ๊ะ เดี๋ยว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 ก่อน พายุหิมะแห่งการเชือดเฉือน เย่เย่มันจบแล้ว คุณหลง คุณหล่อมาก คุณชนะแล้ว ในเกมนี้ คุณก็ยังได้รับชัยชนะอีกนะ ฉันจะต้องถ่ายรูปคุณเก็บเอาไว้แล้ว อ้วยหยาง ตอนนี้ ลูกคงโตแล้วสินะ สมกับเป็นลูกชายของฉัน รอบรองชนะเลิศ เริ่ม เกมต่อไป The Infinity of Darkness ซูเชียไปปะทะ เจ้าพิงเอ๋อ บุตรสาวแห่งเทพสงคราม ได้โปรดเตรียมตัวเพื่อเข้าการแข่งขันรอบต่อไป การแข่งขันรอบต่อไป เป็นตาของพวกเราแล้วงั้นสินะ นี่ เธอพร้อมหรือยัง <laughs> Master คุณไม่ต้องกังวลหรอกนะ กรรมการ ฉันขอยอมแพ้ เอ๊ะ นี่เธอ เอาจริงงั้นเหรอ ฉันน่ะ ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของคุณหรอกนะ และนอกจากนั้น ในการต่อสู้รอบแรกของฉัน ฉันได้ใช้พลังที่ฉันหมดลงไปในการต่อสู้รอบนั้นแล้ว เพราะงั้น ฉันไม่เหลือพลังพอที่จะต่อสู้กับคุณอีกแล้ว ไม่ใช่ว่าอาการบาดเจ็บของตอนนั้น มันได้รับการรักษาหายตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วงั้นเหรอ ช่างมันเถอะ ยังไงซะ เธอก็คงวางแผนให้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วงั้นสินะ นี่คุณ รู้อยู่แล้วงั้นเหรอ ฮ่ายฉันนี่ไม่สามารถซ่อนอะไรจากคุณได้เลยงั้นสินะ ตอนนี้ก็เหลือผู้เข้าแข่งขันอีกแค่2 คน เพื่อที่จะมั่นใจว่าฉันสามารถส่ง master ของฉัน ให้เข้าสู่รอบสุดท้ายของการแข่งขันได้ และจากนั้นเขาก็จะสามารถเลื่อนขั้นเป็นการ์ดได้ ในการแข่งขันรอบสุดท้าย ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ เขาก็ยังได้เป็นการ์ดอยู่ดี แต่การแข่งขันรอบนี้ เพื่อวัดว่าใครที่จะแข็งแกร่งกว่ากัน เนื่องจากเจ้าพิงเอ๋ยอมแพ้ ตามกฎของการแข่งขัน ซูเชี่ยวไปจะได้เข้าสู่รอบสุดท้าย และเขาเป็นผู้เข้าแข่งขันคนแรกที่ได้เป็นการ์ด และลำดับต่อไปเราจะประกาศแรงค์บ้าเอ้ยทำไมมันโชคดีขนาดนี้ มันมีบริการสาวสวยๆข้างมัน บ้าจริงๆเลย ฉันเลยอิจฉามันจริงๆ เกมถัดไป จิตวิญญาณแห่งมังกรน้ำแข็ง เว่ยหยาง ปะทะ มาฟุกุอิ ไฟแห่งนรก ผู้ที่ชนะการแข่งขันรอบนี้จะได้เป็นการ์ดคนถัดไป เอ๊ะ นี่มันโพสท่าอย่างนั้นเพื่อ ไม่ใช่ว่ามันต้องโจมตีฉันงั้นเหรอ?